无限的爱向全世界传开，永恒的关怀，来自台湾之音 RTI。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย RTI เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
ข่าวแรกมาฟังผู้นำไต้หวันขอบคุณแรงงานต่างชาติทุกคน ที่มาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไต้หวันนะครับ รับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำต่อเนื่องและก็ดูแลสิทธิประโยชน์ต่อไป วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติและเป็นวันแรงงานสากลนะครับ กระทรวงแรงงานไต้หวันคัดเลือกผู้ใช้แรงงานจากทุกวงการจำนวน 61 คน เป็นแรงงานดีเด่นระดับประเทศนะครับประจำปี 2568 ในจำนวนนี้ประกอบด้วยแรงงานต่างชาติ 10 คน เป็นแรงงานเวียดนาม 3 คน อินโดนีเซีย 3 คน ฟิลิปปินส์ 2 คน และแรงงานไทย 2 คน โดยเชิญครอบครัวของแรงงานต่างชาติดีเด่นทั้ง 10 เดินทางมาร่วมพิธีมอบโล่เกียรติคุณ และท่องเที่ยวในไต้หวันเป็นเวลา 1 สัปดาห์ กระทรวงแรงงานรับผิดชอบค่าเดินทางและห้องพักอาหารทั้งหมดนะครับ พิธีมอบประกาศนียบัตรและโล่เกียรติคุณจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานี้ จากนั้นช่วงเช้าวันที่ 30 เมษายน นายหงเซินฮั่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้พาแรงงานดีเด่นทั้ง 61 คน พร้อมด้วยครอบครัวของแรงงานต่างชาติ เข้าพบประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อที่ทำเนียบประธานาธิบดีนะครับ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อขณะให้การต้อนรับแรงงานดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2568 และครอบครัวแรงงานต่างชาติดีเด่นทั้ง 10 ราย ได้กล่าวแสดงความชื่นชมที่แรงงานดีเด่น ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ในสายงานของตน ทำให้ไต้หวันก้าวหน้าอย่างมั่นคง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ นวัตกรรมเทคโนโลยี และก็สวัสดิการสังคม พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะผลักดันนโยบายต่างๆ เพื่อยกระดับสิทธิประโยชน์ของแรงงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำติดต่อกัน ปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วนะครับ และการสนับสนุนพัฒนาอุตสาหกรรมทำให้ตลาดแรงงานมั่นคง ดูแลความเป็นอยู่และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติ เพื่อให้ไต้หวันก้าวหน้า มั่งคั่งมีความสุข และก็กลมเกลียวยิ่งขึ้นนะครับ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้แสดงความยินดีต่อแรงงานที่ได้รับการยกย่องให้เป็นแรงงานดีเด่นระดับประเทศซึ่งรวมทั้งแรงงานต่างชาติดีเด่นทั้ง 10 คนที่สามารถผ่านกระบวนการคัดเลือกอันเข้มข้นมาได้ถือเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับและแสดงให้เห็นถึงผลงานที่โดดเด่นในการทำงานของทุกคนโดยปีนี้มีแรงงานจากหลากหลายสาขาอาชีพได้รับการคัดเลือกเป็นแรงงานดีเด่นระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยวิศวกรพยาบาลบุรุษไปรษณีย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆแรงงานต่างชาติรวมถึงผู้นำและเจ้าหน้าที่สหภาพแรงงานทุกคนล้วนแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและความคิดสร้างสรรค์ในสายงานของตนเสริมสร้างพลังให้กับไต้หวันนะครับ นอกจากนี้ประธานาธิบดียังได้กล่าวขอบคุณแรงงานต่างชาติที่ได้รับรางวัลและที่ทำงานอยู่ในไต้หวันทุกคนนะครับที่ทุ่มเททำงานในภาคการผลิตและภาคสวัสดิการสังคมของไต้หวันมาอย่างยาวนานมีส่วนสำคัญในการพัฒนาอย่างมั่นคงในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีและสังคมของไต้หวันจนได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินะครับ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวต่อไปว่าปีที่แล้วไต้หวันมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจถึง 4.59% สูงที่สุดในบรรดาสี่เสือแห่งเอเชียและสูงกว่าญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและประเทศหลักๆในสหภาพยุโรปรวมทั้งยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลก และ GDP ของไต้หวันก็เพิ่มจาก 17.5 ล้านล้านเหรียญไต้หวันในปี 2559 เพิ่มขึ้นเป็น 25.4 ล้านล้านเหรียญไต้หวันในปี 2567 ทำให้ไต้หวันกลายเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับที่ 21 ของโลก ความสำเร็จเหล่านี้ล้วนเกิดจากผู้ใช้แรงงานในไต้หวันและแรงงานต่างชาติทุกคนนะครับสำหรับแรงงานไทยที่ได้รับเลือกเป็นแรงงานดีเด่นระดับประเทศในปีนี้เป็นแรงงานไทยและมีสถานะเป็นแรงงานกึ่งฝีมือจากบริษัทโฟโมซาแฮฟวี่อินดัสทรีที่นิคมอุตสาหกรรมไม่เหลียวทั้งคู่นะครับจัดเป็นแรงงานไทยรายที่ 3 และรายที่ 4 ของบริษัทโฟโมซาแฮฟวี่อินดัสทรีที่ได้รับเกียรติคุณนี้โดยแรงงานไทยที่สร้างชื่อเสียงทั้งสองรายนะครับได้แก่นายขวัญใจผันพักอายุ 49 ปีมาจากจังหวัดสุโขทัยและนายพสิทธิ์ครุฑจันทร์อายุ 51 ปีจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่สาวไทยขนกัญชา 11 กิโลกรัมเข้าไต้หวันด้วยค่าจ้าง 35,000 บาทนะครับถูกรวบคาสนามบินตำรวจแกะรอยตามจับชายไต้หวันผู้บงการได้แล้วนะครับตำรวจท่าอากาศยานและศุลกากรประจำอาคารผู้โดยสารแห่งที่ 1 ท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวน ได้ตรวจพบความผิดปกติในกระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้ท้องเครื่องของผู้โดยสารหญิงไทยรายหนึ่ง ซึ่งเดินทางเข้าสู่ไต้หวันในฐานะนักท่องเที่ยวได้รับการยกเว้นวีซ่าเมื่อเปิดกระเป๋าตรวจสอบพบว่ามีกัญชาซึ่งในไต้หวันจัดให้เป็นยาเสพติดประเภทที่2ซุกซ่อนอยู่จำนวน6ห่อน้ำหนักรวม11กิโลกรัมมูลค่าตลาดโดยประมาณ27ล้านเหรียญไต้หวันนอกจากจับกุมหญิงไทยรายนี้แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ได้รายงานให้อัยการดำเนินการสืบสวนจนสามารถติดตามจับกุมนายซูชายไต้หวันได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตว่านหวากรุงไทเปหลังจากพยายามเปลี่ยนโรงแรมหลายแห่งเพื่อป้องกันการตรวจจับของตำรวจนายซูให้การสารภาพว่าติดต่อผ่านนายหน้าชาวไทยให้นางสาววนิดานามสมมุตินะครับลักลอบขนยาเสพติดเข้าไต้หวันในราคาค่าจ้าง 35,000 บาทหลังสอบสวนตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดีทันทีนะครับ โฆษกท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนกล่าวว่านางสาววนิดาหญิงไทยวัย 30 ปีผู้นี้เดินทางเข้าสู่ไต้หวันด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ขณะผ่านด่านตรวจศุลกากรเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจพบมีความผิดปกติในกระเป๋าเดินทางเมื่อเปิดดูก็พบว่ามีกัญชาซุกซ่อนอยู่น้ำหนัก 10.9585 กิโลกรัมจึงทำการยึดของกลางและก็ควบคุมตัวหญิงไทยรายนี้ไว้ทันทีขณะเดียวกันได้รายงานต่อสำนักงานอัยการเถาหยวนและตั้งคณะทำงานสืบสวนหาผู้ร่วมขบวนการในไต้หวันทีมสืบสวนพบว่าผู้รับของในไต้หวันคือนายซูอายุ 30 ปีชายชาวไต้หวันภายใต้การนำของพนักงานอัยการเถาหยวนตำรวจท่าอากาศยานร่วมกับตำรวจสืบสวนอาชญากรรมไทเปและสถานีตำรวจว่านหวาดำเนินการสืบสวนพบว่านายซูหลบซ่อนอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตว่านหวาอย่างไรก็ตามนายซูพยายามหลบเลี่ยงการจับกุมด้วยการย้ายที่พักหลายครั้งเพื่อหลอกล่อตำรวจและวางกุญแจห้องพักไว้ที่แปลงดอกไม้ในตรอกข้างโรงแรมเพื่อรอโอกาสรับยาแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับถูกตำรวจจับกุมจนได้หลังสอบสวนตำรวจได้ส่งตัวนายซูดำเนินคดีตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้โทษนะครับ นายซูให้การสารภาพว่าได้ซื้อกัญชาจากประเทศไทยและติดต่อผ่านนายหน้าท้องถิ่นโดยเสนอค่าจ้าง 35,000 บาทพร้อมทริปท่องเที่ยวฟรีเพื่อว่าจ้างหญิงไทยที่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครให้ลักลอบขนกัญชาเข้าไต้หวันโดยทั้งสองไม่เคยรู้จักกันมาก่อนติดต่อผ่านนายหน้าชาวไทยเท่านั้นนะครับ โฆษกตำรวจท่าอากาศยานระบุว่าไต้หวันจัดให้กัญชาอยู่ในกลุ่มยาเสพติดประเภทที่2 การใช้กัญชาจะทำให้หัวใจเกิดอาการเต้นเร็วประสาทหลอนคลุ้มคลั่งปากแห้งตาแดงและหากใช้ระยะเวลายาวนานจะส่งผลต่อความจำการเรียนรู้และการรับรู้อีกทั้งยังทำให้เกิดการเสพติดและก็พึ่งพาทางจิตใจจึงเตือนว่าอย่าลองใช้จากความอยากรู้อยากเห็นและยืนยันว่าตำรวจท่าอากาศยานจะเสริมความเข้มแข็งในการตรวจจับยาเสพติดทุกชนิดสกัดกั้นไม่ให้เล็ดลอดเข้าสู่ไต้หวันนะครับ ต่อไปมาฟังข่าวคราวที่สร้างความเสียหายแก่ชื่อเสียงนวดแผนไทยนะครับ หมอนวดไทยที่หลินโคแอบถ่ายลูกค้าสาวชาวไต้หวันถูกจับพบในมือถือมีคลิปโป๊ลูกค้าสาวอื่นๆเพียบนะครับค่าถ่ายคลิปส่งขายเว็บลามก เกิดเหตุหมอนวดชาวไทยใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายภาพเปลือยของลูกค้าหญิงขณะที่นวดภายในร้านนะครับหลังจากลูกค้าจับได้และแจ้งความตำรวจรุดไปที่เกิดเหตุตรวจยึดโทรศัพท์มือถือที่ใช้แอบถ่ายไว้เป็นหลักฐานและจับกุมหมอนวดผู้ก่อเหตุในทันทีนะครับข้อหากระทำความผิดซึ่งหน้าพร้อมส่งสำนักงานอัยการนครนิวไทเปดำเนินคดีและยื่นฝากขังในข้อหาละเมิดความลับส่วนบุคคลพร้อมขยายผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบมีผู้เสียหายอย่างน้อย10รายนะครับ ครับผู้ฟังเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายแก่ชื่อเสียงร้านนวดแผนไทยครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานะครับเวลา 17:21 น.แม่ลูกชาวไต้หวันคู่หนึ่งเดินทางไปใช้บริการนวดแผนไทยที่ร้านนวดแผนไทยแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนถนนจงซานเขตหลินเข่านครนิวไทเปแต่ระหว่างการนวดนะครับลูกสาวสังเกตเห็นว่าหมอนวดไทยรายนี้ใช้เพียงมือเดียวในการนวดด้วยความสงสัยจึงเปิดผ้าขนหนูที่ปิดหน้าพบว่าหมอนวดหญิงรายนี้กำลังใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายคลิปบนร่างเปลือยของตนลูกค้าสาวรายนี้ร้องโวยวายด้วยความไม่พอใจทั้งสองมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับผู้เป็นแม่รีบแจ้งความตำรวจมาถึงยึดโทรศัพท์มือถือของหมอนวดไทยรายนี้แล้วก็ตรวจดูนะครับพบภาพและคลิปโป๊ของลูกค้าสาวคนอื่นๆจำนวนมากสันนิษฐานทำเป็นอาชีพมานานแล้วโดยถ่ายคลิปโป๊ลูกค้าสาวส่งขายต่อในเว็บลามกนะครับ ตำรวจเปิดเผยว่าหมอนวดหญิงรายนี้วัย 46 ปีเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวไทยนะครับพำนักอาศัยอยู่ในไต้หวันอย่างถูกกฎหมายและทำงานเป็นหมอนวดในร้านนวดแผนไทยที่ค่อนข้างมีชื่อแห่งหนึ่งบนถนนจงซานหลินเข่า ตำรวจได้ช่วยผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันและส่งต่อคดีให้สำนักงานอัยการนครนิวไทเปดำเนินคดีในข้อหาละเมิดความลับส่วนบุคคล พร้อมยื่นขอฝากขังเพื่อป้องกันไม่ให้มีการทำลายหลักฐานหรือว่าหลบหนี และจะดำเนินการตรวจสอบต่อไปว่าส่งคลิปให้ใครและมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อกี่รายนะครับในส่วนของสองแม่ลูกที่ไปใช้บริการและลูกสาวโดนแอบถ่ายผู้เป็นแม่กล่าวว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุดไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องลูกสาวของตนเท่านั้นแต่ไม่อยากจะให้ใครตกเป็นเหยื่ออีกเพราะพฤติกรรมของผู้ต้องหาเกินกว่าจะยอมรับได้ด้านลูกสาวที่ได้รับความเสียหายกล่าวให้การต่อตำรวจว่าการนวดปกติต้องใช้สองมือแต่หมอนวดรายนี้เธอใช้แค่มือเดียวและก็ยังเอื้อมไปจับอะไรบางอย่างบ่อยครั้งทำให้เกิดความสงสัยเมื่อลองเปิดผ้าขนหนูที่ปิดตาออกมาดูนะครับก็พบว่าหมอนวดรายนี้กำลังใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายร่างเปลือยของตนจึงร้องเสียงดังว่าทำอะไร หมอนวดรายนี้หลังจากถูกจับได้คาหนังคาเขายังปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ถ่ายภาพหรือคลิปเพียงแค่ถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้เฉยๆจึงเกิดมีปากเสียงกันรุนแรงนะครับผู้เป็นแม่รีบโทรศัพท์แจ้งความตำรวจมาถึงยึดโทรศัพท์มือถือและตรวจดูพบมีภาพและคลิปลับของลูกค้าคนอื่นๆอยู่ในโฟลเดอร์อัลบั้มภาพและคลิปจำนวนมากนะครับตำรวจสันนิษฐานว่าหมอนวดไทยรายนี้ถ่ายภาพโป๊ของลูกค้าสาวแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบนะครับและน่าจะทำมานานแล้วเพราะจากการตรวจสอบบัญชีธนาคารพบว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุ3วันติดต่อกันหญิงไทยรายนี้มีเงินโอนเข้าบัญชีครั้งละ 6,000 20,000 และก็ 7,000 เหรียญไต้หวันตามลำดับนะครับโฆษกสถานีตำรวจหลินเขากล่าวว่าผู้ต้องหาถูกจับกุมฐานความผิดซึ่งหน้าหลังสอบปากคำส่งดำเนินคดีข้อหาละเมิดความผิดหลังสอบปากคำส่งดำเนินคดีข้อหาละเมิดความเป็นส่วนตัวพร้อมยื่นให้ศาลควบคุมตัวเพื่อสืบสวนที่ไปของคลิปโป๊และก็เหยื่อรายอื่นๆต่อไปตามกฎหมายอาญาของไต้หวันมาตรา 235 ผู้ใดเผยแพร่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลภาพโป๊เปลือยลามกและอนาจารไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหรือเสียงผ่านระบบคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือให้ผู้อื่นได้ดูหรือว่าฟังผู้นั้นมีความผิดนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีและปรับเงินไม่เกิน 30,000 เหรียญหรือทั้งจำทั้งปรับและตามมาตรา 319 ข้อที่ 3 ผู้ใดเผยแพร่ภาพลับทางเพศโดยไม่ได้รับความยินยอมมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 500,000 เหรียญหากเป็นภาพที่ถ่ายโดยผิดกฎหมายยังมีโทษจำคุกอีก6เดือนถึง5ปีและปรับไม่เกิน 500,000 เหรียญไต้หวันนะครับ